พิสัย สวัสดีค่ะน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่บทเรียนเรื่อง พิสัย ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องนี้ ไปทบทวนความรู้ในคาบที่แล้วกับพี่อพอลโลก่อนนะคะ
น้องๆครับ ค่ากลางของข้อมูลที่เราได้เรียนกันในระดับนี้มี สาม ชนิดได้แก่ หนึ่ง ค่าเฉลี่ยเลขคณิต สอง มัธยฐาน และ สาม ฐานนิยม ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือจำนวนที่ได้จากการนำผลบวกของข้อมูลทั้งหมดมาหารด้วยจำนวนข้อมูลครับ มัธยฐานคือค่าของข้อมูลที่อยู่ในตำแหน่งตรงกลาง เมื่อมีการจัดเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมาก หรือมากไปน้อย ซึ่งในกรณีที่จำนวนข้อมูลเป็นเลขคู่ มัธยฐานคือข้อมูล คู่ที่อยู่ตรงกลางครับ ใช้สำหรับข้อมูลที่มีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่ากันมากจนผิดปกติ ที่อาจทำให้ค่ากลางหรือตัวแทนของข้อมูลนั้นๆ คลาดเคลื่อนไปมากครับ ฐานนิยมได้มาจากค่าของข้อมูลที่เกิดซ้ำกันมากที่สุด การหาค่าฐานนิยมสามารถทำได้ง่ายและสะดวกรวดเร็ว ใช้สำหรับข้อมูลที่มีการซ้ำกันมากนั่นเองครับ
สำหรับวันนี้พายจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับการหาลักษณะของข้อมูลอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่าพิสัยครับ เพื่อนๆดูข้อมูลในตารางคะแนนสอบของนักเรียนสองกลุ่มกลุ่มละสิบคน จากข้อมูลนี้เราสามารถหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐานและฐานนิยมได้เท่ากันทั้งสองกลุ่มคือ สามสิบสี่ สามสิบห้า และ สามสิบแปด ตามลำดับ แต่เพื่อนๆจะเห็นว่าข้อมูลคะแนนของกลุ่ม เอ จะเกาะกลุ่มกันส่วนข้อมูลคะแนนของกลุ่ม B จะมีการกระจายกันมากกว่า การหาค่ากลางของข้อมูลเพียงอย่างเดียวยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เราบอกลักษณะของข้อมูลได้เด่นชัด จึงต้องมีองค์ประกอบอื่นมาพิจารณาประกอบกัน นั่นคือพิสัยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน และสำหรับวันนี้พายก็จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับการหาพิสัยของข้อมูลครับ พิสัยคือผลต่างที่ได้จากการนำข้อมูลที่มีค่าสูงสุดลบด้วยข้อมูลที่มีค่าน้อยสุด เป็นการวัดการกระจายแบบคร่าวๆ ไม่ต้องการความละเอียดมากนัก จากตารางคะแนนสอบของนักเรียน เราสามารถหาพิสัยของแต่ละคะแนนกลุ่มได้โดยการนำคะแนนสูงสุดลบด้วยคะแนนต่ำสุด ดังนั้นพิสัยของคะแนนกลุ่ม เอ เป็น สามสิบแปด ลบ ยี่สิบแปด เท่ากับ สิบ คะแนน พิสัยของคะแนนกลุ่ม B เป็น หกสิบ ลบ แปด เท่ากับ ห้าสิบสอง คะแนน ซึ่งค่าของพิสัยที่ได้ทำให้เห็นคร่าวๆว่าคะแนนกลุ่ม B มีการกระจายมากกว่าคะแนนกลุ่ม A
จงหาพิสัยของข้อมูล สาม สี่ สอง หก สอง แปด ข้อมูลที่มีค่าสูงสุดคือ แปด และข้อมูลที่มีค่าน้อยสุดคือ สอง พิสัยเท่ากับ แปด ลบด้วย สอง เท่ากับ หก ดังนั้นพิสัยคือ หก จงหาพิสัยของข้อมูล สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง ข้อมูลที่มีค่าสูงสุดคือ สิบสอง และข้อมูลที่มีค่าน้อยสุดคือ สอง พิสัยเท่ากับ สิบสอง ลบด้วย สอง เท่ากับ สิบ ดังนั้นพิสัยคือ สิบ จงหาพิสัยของข้อมูล ห้า สาม ศูนย์ หก สิบเอ็ด ข้อมูลที่มีค่าสูงสุดคือ สิบเอ็ด และข้อมูลที่มีค่าน้อยสุดคือ ศูนย์ พิสัยเท่ากับ สิบเอ็ด ลบด้วย ศูนย์ เท่ากับ สิบเอ็ด ดังนั้นพิสัยคือ สิบเอ็ด จงหาพิสัยของความสูงของนักเรียนกลุ่มหนึ่ง โดยมีหน่วยเป็นเซนติเมตร ดังนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบหก คนที่สูงที่สุดคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า และคนที่สูงน้อยที่สุดคือ หนึ่งร้อยห้าสิบหก พิสัยเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ลบด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบหก เท่ากับ สิบเก้า ดังนั้นพิสัยคือ สิบเก้า
เป็นยังไงบ้างครับ เข้าใจกันบ้างหรือยังเอ่ย ถ้ายังไงเราไปทำกิจกรรมสนุกๆเพื่อทดสอบความเข้าใจกันดีกว่าครับ
จงหาพิสัยของข้อมูลต่อไปนี้
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
หลังจากที่ทำกิจกรรมกันแล้ว คราวนี้ไปฟังพี่อพอลโลสรุปบทเรียนกันนะครับ
พิสัยคือผลต่างที่ได้จากการนำข้อมูลที่มีค่าสูงสุดลบด้วยข้อมูลที่มีค่าน้อยสุด ซึ่งค่าของพิสัยจะช่วยทำให้เรามองเห็นลักษณะการกระจายของข้อมูลที่อยู่รอบๆค่าเฉลี่ยหรือค่ากลางของข้อมูลครับ